ตอนนี้กำลังทยอยกลับเพื่อที่จะเข้าที่พักชั่วคราวนะครับ วันนี้เข้าเร็วหน่อยเนื่องจากอิ่ม ยืนนะครับ พากันยืนเนื่องจากอิ่มหนำสำราญเยอะเลยนะครับ ก็เลยพากันยืน ก็เลยให้คนงานเอาเข้าที่พักชั่วคราวนะครับ เนื่องจากเอาหญ้าไว้ให้กินวันต่อไปนะครับ พากันนอน ปกติจะไม่นอนนะครับ แสดงว่านี่อิ่มมาก กินไม่นานก็อิ่มนะครับ ถ้าหญ้าเยอะ พากันนอนเลยเข้านาปัง ชาวบ้านเขาก็จะขี้ใส่ถ่ายมูลใส่นะครับ ตัวนั้นเป็นเลือดนะครับ เนื่องจากว่าชนกัน ต้องใช้ยาม่วงทา กำลังเข้าที่พักชั่วคราวนะครับ เป็นคืนที่สองของพวกเขานะครับ ได้จำได้ละ คนงานดึงตัวแรก ดึงจ่าฝูงเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนทีมงานสมุนก็ตามไปเรื่อย ของตัวนะครับ ลูกข้าวยังเยอะอยู่นะครับ ลูกข้าวนาปังของชาวบ้าน ก็ต่างฝ่ายต่างได้นะครับ คนทำนาก็จะได้มูลสัตว์นะครับ คนเลี้ยงควายก็ได้ให้ควายกินหญ้านะครับ ขอบคุณครับ